อ้าวนึกว่าจะเอาเหมือนกัน
โอ้โอ้
เดี๋ยวตาหน้าขอเอาเหมือนกันนะ
my god
โอ้ my god
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ my god ก่อนเพื่อนเลยเพราะว่ามันแย่มาก
นะ ตาหน้าขอทีม
มันโค โคโคโค
ตาหน้าขอทีมฮันเตอร์พิวนะ แล้วอีกตาหนึ่ง ขอทีม
ดูไอ้โคตัวนี้
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
ขอทีม
โคดา
ขอทีมโคนะตาหน้า กับทีมฮันเตอร์พิว
เอาแล้วจะเอาอันไหนต่ออันไหนก่อนล่ะ
เอาทีมโคต่อไปแล้ว
Double 4
ตาสุดท้ายเอาทีมฮันเตอร์พิวโอเคไหม
นี่ เราจะไม่คุยกันผ่านกล้องเราจะคุยกันผ่านการสื่อสารแบบนี้
Double 2
ที่พ่อถามไปเมื่อกี้หนูจะตอบ
อืม อ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่พ่อก็จะตอบ ทำไมคำตอบมันตรงกัน
11ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้มันโคสีเลือดนะมันโหดมากหรือเปล่าเนี่ยมันสองตัวเลย
มันเป็นเลือดแดงเลย
เราจะจัดการมันยังไงดี
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คพิธีมอบรางวัล
เออ ดูดก่อนเลยดูดมันออกมาก็ดูดเลย
Double 2
อืมเรียบร้อยมัน
Double 2
เออ <laughs> มันเสร็จไหมไม่เสร็จ
อย่าคิดว่าจะทำร้ายฉันได้
3
เปิดก๊อกน้ำเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่เปิดก็น้ำ
นะ อ๋อดูดใหม่แล้วเออ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไอตัวนั้นไม่เป็นไรเลย
ยอมมาใช่ไหม
มาแล้ว
ก็มาเลย
เสี่ยงดวง
เอาขโมยการ์ดใครมันขโมยการ์ดหนูเหรอ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไม่ มันได้การ์ดป้องกัน
อ๋อมันก็ใช้การ์ดดี
มันผ่านจุดเริ่มต้นมา
เออโดนขังด้วย เรียบร้อย จบแล้ว ไอตัวนี้จบแล้วปิดจ็อบแล้ว ตบมือให้ก่อน เพื่อนมันบอกว่าหวานเจี๊ยบ
Double 4
เอาแล้วเพื่อนมันจะมาโดนขโมยหิมะ มันจะมาอันนั่นไงมันจะมาเรียก
อย่าเอาเมืองฉันไป
อีกา
สร้างแลนด์มาร์ค
มันเรียกอีกา อืมมันเรียกอีกา เงินไม่ไปแต่เงินหายหมด เดี๋ยวเอาไปช่วยเออมันไปแล้ว
8
ถ้ามันเรียกอีกาได้งานเข้าเลยเนี่ย ไม่ได้
Double 12
ให้พ่อจัดการมันกัน
ใช้การป้องกันไหม
ก่อนหยุดก่อน
พ่อทำไมไม่มาซื้อเมืองตรงนี้
ไม่นะ
นะ
ยึดเมืองได้แล้วฉันแล้วแลนด์มาร์ค
มันถึงจะ สร้างเมืองเลย มันจะยิงจรวดไปทำให้ตรงนั้นมันเมืองพ่อไปเลยชนะพอดี
อ่า
Double 12
โอ้เดี๋ยว อืด
ใช้การป้องกันไหม
โอ้ยเมืองแค่นี้ก็โดนเมล็ดพันธุ์แล้วเหรอเนี่ย
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
พ่อโดนเมล็ดพันธุ์พ่ออย่าไปซื้อนะ
ฮะ
พ่อโดนเมล็ดพันธุ์ต้องคำสาป โดนกุหลาบ
กุลา
9
เดี๋ยวพ่อไปนี่กัน
เสี่ยง
จัด
เปิด
ดวง
งานกัน
พิธีมอบ
เออ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละ
รางวัล
เปิดที่ไหนดี
กัน โปรดเลือกพื้นที่
ตรงไหนก็ได้ที่มันใกล้ไอ้โคสีเลือดตัวที่โดนขัง
ตัวนี้ไง
แต่มันไม่มีเมือง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอา
ไม่มา
มันไม่ดูดอ่ะ
โอ้ยโคสีเลือดตัวนี้
อันนี้
Double 2
วีแล้ว มันเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเอามันเตะได้เออ
มันชกหนู
มันเอาเงินมาจากไหน
มันเอาเงินมันมาจากหนูนี่แหละ
<laughs>
แล้วมันก็ชกหนูไป
เออ คืนแล้ว
10
มันบอกจะเอาคืนแล้ว
มันฟื้นคืนชีพ เอา
เฮ้ยเป็นเมืองพ่อไงตอนนั้น
เจ๋งอะ
มีเกลี้ยงเลย
เฮ้ยเงินเฮ้ยเงินมันเหลือนิดเดียวเกือบแล้วจัดการมัน้
อู
จัดการ
เกลี้ยง
Double
เออ
2 โปรดเลือกพื้นที่
ดูดไม่ได้อะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เออนั่นแหละ
Double
เอ
ดับเบิล
อ
2
สอง
สวย กดคู่ขี้กดคู่ขี้กดขี้ เออ
4 เสี่ยงดวง
โดนค่ะ
กระโดดกลับเมืองตัวเอง
โดด ไม่ได้อะพ่อ
กระโดดกลับเมืองตัวเองไม่ได้เหรอ
มานี่เลย
เออเมืองมัน
เอาเมืองพ่อแล้วก็ไม่ได้เล่น
อี มันก็จะไปหาหนูนะ
ไม่เป็นไรหรอกมันมาไม่ได้หรอก
มันกด double
ก๊อกน้ำเยอะขนาดนี้อ่ะ
มันกด double แน่นอน อ้าวมัน auto หรือเปล่ามันหลอกเรา
5
โจรก๊อกน้ำไหลมา
เอามือหน่อยดิ
เฮ้ย พ่อไม่ได้เอาหมูมาอย่างเงี้ยยอมันก็ไม่ได้ขัง อ๋อมัน auto
ตาฉันแล้ว ยอด
มัน auto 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 happy happy ไอ้นั่นมันเหลือ99 บาท
อ่า
ส่วนไอ้นี่มันยังเหลือเยอะกว่าเพื่อนมันเลยเนี่ย
4
โอ้ my god
ตาฉันแล้ว
เป็นเมืองมัน
พ่อโดนกุหลาบ
Double 2
กุหลาบจาก
เสี่ยงดวง
ท่านครู
ยึดเมืองก่อน เอายึดเมืองไม่ได้ โอ้งานเข้าแล้ว ยังไงทุกคนก็ต้องไปกองอยู่ที่เมืองนั้น
Double 12
เอาเอ็นนี้ถอยหลังเอ้ย
เสี่ยงดวง
มันมีการ์ดถอยหลัง
โหมันจากเหลือ 99 บาทมันเหลือเยอะกว่า99บาทแล้วมันได้เป็น
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
<laughs>
เหรียญ
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วมันฟื้นแล้ว
Double
เนี่ย
ถึงที่เหรอ
12
เออมันไปเมือง งานเข้าแล้วมันจะเรียกอีกามา
แมวโกรธแล้วนะจากแมวหน้าโง่กลายเป็นแมวโกรธแล้วนะ แมวโกรธ มันโดน ฆ่า ตัว มันฆ่า
Double 2หยุดพักก่อนนะ
เข้าคุกเอ้า ทำไมนะไม่พัดมันไป
Double
คุกไง
2 เสี่ยงดวง
อ๋ออยู่ในคุกไม่เป็นไร
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
หนูจะจัดการมัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ นั่นเลย
อัพดูดไป
เปิดพิธีมอบรางวัล
แบบ
3
เออขโมยมาเบิล เอาไอ้นี้ฟื้นคืนชีพแล้วงานเข้าแล้ว
ขโมยมา โอ้ยทำไมโคมันถึงจัดการยากแบบนี้
อืม
ว้าว
5
เออ
เสี่ยงดวง
ทำไมโคแม่นจังเลย
เอองานเข้าแล้วมันได้เรียกอีกา
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อ้าวออโต้
สร้างแลนด์มาร์ค
เออฮันเตอร์พิวมา
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การป้องกันก่อน
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว
แกออโต้ก่อน
6
ไปแล้วจ้า
ไปเมืองพ่อสิแล้วขโมยมาด้วย
ไปเมืองอื่นก่อน
ตาฉันแล้ว
หิมะมัน
ขโมยได้ใช่ไหม
4
ขโมยไม่ได้
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เอาไม่ได้เหรอ
อีกต่อไปแล้ว จนปวด
ไปเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คเอาอะไรวะ
Double 4
ไอ้นี่มันก็มาเดินเมืองพ่ออยู่ดีเออ
มันโดน อย่างน้อยก็ขโมยหมาด้วยหิมะให้หนู
ละ
สุดยอด
เออการ์ดนะ ไปจัดการ
หนูไม่โดนน้ำพัด
4
นะทำไม
พลังของคุณ
ไป <laughs> เออ
หนู
เมืองสุดท้าย เมืองสุดท้ายฮันเตอร์พิวซื้อเมืองเลย ไอโคนนี่มัน สรุปมัน auto หรือมันไม่ auto วะไอตัวนี้
มันไม่ auto
เหรอ
Double.
มันจะมาซื้อเมืองนั่นเอ้ย
2
ขโมย
ขโมยมาเบิลมันจอกซื้อเมืองนะมันไม่ขโมย
อะไรของมันวะ
ขโมยไม่ได้
ขโมย
เอาขโมยมีเกราะป้องกันอีก
มัน auto แล้วอ่ะ มันหนู auto คือมันเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยอีกามาแล้ว
โอ้ยอีกาอีกาอีกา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 ขา
กามาแล้ว
Double 2
พ่อมัน
โปรดเลือกพื้นที่
ออโต้แล้วเราต้องรีบจัดการมันโดยด่วน
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอามัน
ด่วนจีมานีจ๋า
เปิดพิธีได้ไงวะ
ด่วนจีด่วน
เปิด
5
จี
พิธีมอบรางวัลได้ไง
ตาฉันแล้ว 2
เยี่ยมเลยพ่อ
เออเรียบร้อย
ถ้ามันไปตกเมืองถ้าให้คุณ
เจอจรวด
Double 2
หนักมือพ่อคุณ
เสี่ยงดวง
เหรอ นี่ไงนี่มันจะเปิดน้ำแน่นอน
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
ถ้า เมืองตรงนี้ใช่ไหมมันจะกลายเป็นเมืองของมันเหมือนเดิม
เหรอ ดูที่มันจะไปหรือเปล่า
อย่าให้มันตกนะ
มันไม่รู้
มันไรเดอร์มันอยากไรเดอร์
มันสไลด์ไปแล้วนู่นนะ สไลด์ไปหาเพื่อนมันละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอามันไม่ auto แล้ว
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
จ่ายเงินกัน เหลืออีกทีเดียวเมืองก็จะเป็นของเราแล้ว
เหลืออีกไม่กี่วินาที
อีกตาเดียว
Double 2
มัน พลาดแล้วมันพลาดแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
มันโดนหลอกแล้ว เมืองนี้จะเป็นของข้าแล้ว เดี๋ยวมันยังโดดมาที่เดิมมันจะเหยียบให้ตายเลยมันบอก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ หุ่น เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก